สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อ มากินก๋วยเตี๋ยวนำกัน เตี๋ยวเฮ็ดเอง สักแซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้ ฮู้แต่ว่าหิวพี่น้องจ้า <laughs> มั่วซั่วไปเลย ผักกับมีถั่วงอกมีอันนี้แหละ โหระพาพี่น้องจ้า บีบมะนาวใส่ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเด้อ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นกุ้งสดพี่น้องจ้า ซอยพริกไทยก่อน เฮ็ดเอง นี่ ใส่หลายๆ มันแซ่บพี่น้องจ้า มา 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 มาตั้งกล้องด้วยบัดนี้ มาครับพี่น้อง มากินนำกัน ถ้วยมันเลอะมันล่าเลย ซิมก่อนเด้อ จาง ใส่น้ำปลาก่อนเด้อ เปรี้ยวบ่พอ ใส่บักนาวพี่น้องเอ้ย ตอนแรกว่าสิผัดไทยกินพี่น้อง เห็นเส้นมันงาม โอ้ย ว่าเครื่องก็บ่ครบ ถ้าผัดไทยเครื่องบ่ครบมันสิบ่แซ่บ แซ่บคักปานหยังบัด ส้อมก็บ่มีเด้อพี่น้องเด้อ เออ บ่แม่นส้อมบ่มี เขาเอิ้นหยังก็ ตะเขียบ ตะเขียบก็บ่มี เอามานำอยู่ ตักเอาไปไว้ใส่ลืมหมูเมี่ยน ซื้อไว้เป็นห่อ กินยาก น้ำมันยังไม่ได้อาบเลย แล้วก็ขึ้นมาจะสวนผักเนาะ มันค่ำจนมืด ก๋วยเตี๋ยวจำเป็น ก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดเอง เฮ็ดมั่วๆ ก็ได้กินพี่น้องเอ้ย คืออยากกินก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่มื้อเช้าเลย จนบ่าวเพชรเราไปกินข้างนอก บ่าวเพชรเพราะว่าเคยขี้คร้านไปว่ะ ก็เลยบ่ได้ไปกิน ก็เลยเฮ็ดกินเองเนาะ กุ้งก็กินชูมื้อหน้าสิเป็นกุ้งแล้ว ลืมบอกพี่น้องอัน ฝากกดติดตามช่องอันบ่าวแพนพาเพลินนี่เด้อพี่น้องจ๋า ช่องน้องเขยข่อย บ่าวแพนพาเพลิน ช่องน้องอันแฟนน้องนุกแหม ลืมบอก ฝากเขาไปเบิ่งให้ในเด้อจ้ะ แฟนสาวนุกอยู่นำนางอ้นล่ะ เป็นเอื้อยน้องกันเด้อ บ่แม่นผู้อื่นเด้อค่ะพี่น้อง เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะ นางนุกก็เป็นน้องของนางอ้นน้อย แซ่บ ใส่มือเลยได้บัดนี้ บ่มีตะเกียบใส่มือเลยพี่น้องเอ้ย ขอโทษหลายๆ เด้อ ถ้าบ่สุภาพ เส้นใหญ่ๆ แซ่บเส้นอันเนี้ย มันเป็นเส้นเล็กอะ เส้นก๋วยเตี๋ยว ผัดไทยคือสิแซ่บคัก ผัดไทยก็ต้องใส่ใบอันนั้นเนาะ ผักอิหยังเนาะ บ้านเฮาน่ะ เอิ้นผักแป้นบ่ แล้วก็ใส่เต้าหู้นำ ถั่วงอกมันมากมากเลย ปลูกเอาก็ได้เด้พี่น้อง ปลูกก็เป็นได้ ปลูกถั่วงอก เคยปลูกอยู่ ขุดหลุม ขุดหลุมแล้วก็ปลูก ขี้ดินทรายนะ ขุดหลุมสี่เหลี่ยม เอาขี้ดินทรายลงไป แล้วก็หว่านในเมล็ดมัน แล้วก็เอาดินทรายโปกอีก แล้วก็หว่านอีก เฮ็ดเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นนะพี่น้อง เคยปลูกอยู่ 3 มื้อขวัดกินได้เลย สมัยตะกี้อยู่บ้านพ่อ ตอนน้อยๆ เห็นเพิ่นเฮ็ด พอสิฮู้จักวิธีปลูกถั่วงอก บ้านต้นเมื่อเที่ยวนั่นแหละ บ้านแม่น้อยอะ บ้านนั่นน่ะเขาเจ้าปลูกผักขายเบิดบ้านนี่ตะกี้ ซุมื้อนี่ละเขาบ่ขาย เขาหั่งเขามีเบิดละ ไผก็ได้ สมัยตะกี้บ้านเฮาก็ทุกข์ยากนะพี่น้อง หาเช้ากินค่ำเบิดผู้ใดก็ได้ ปลูกผักขาย เผาถ่านตัวอาชีพ ชาวบ้านตะกี้นะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ซุมื้อนี่ก็หั่งมีนำลูกนำเต้า เฮือนหลังบักใหญ่ไผก็ได้ ลูกเต้ามาทำงานเมืองไทยก็ส่งเงินให้พ่อให้แม่ พ่อแม่เขาเจ้าก็เป็นตาส่งอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ส่งเท่าใดก็เหลือเบิด เฮ็ดให้ลูกให้เต้าไว้ ส่งไปปุ๊บก็ซื้อเสาเฮือนไว้ ส่งปุ๊บก็ซื้ออิฐไว้ ส่งปุ๊บก็ซื้อปูนซื้อทรายไว้ เป็นตาส่งอยู่แบบนั้น บ่แม่นส่งปุ๊บหายปั๊บ ส่งปุ๊บหายปั๊บ อะโก้ย หาเท่าไดสิไหวเนาะพี่น้อง บ่ว่าให้ไผเด้อ บ่พูด บ่พูดซื่อๆ บ่พูดชีวิตคน บางครอบครัวเป็นแบบนั้น บางครอบครัวก็เงินลูกส่งให้ 10,000 โอ้ย ได้เสาแล้ว 12 ต้นแล้ว 15 ต้นแล้ว เที่ยวอีก 5,000 ได้ปูน ได้หินได้ทราย พอแล้วเนาะ มันจ้างคนยก บัดนี้บ้านเฮาเป็นจั่งซั้นตั๊ว เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน แบบนั้นเขาจะเอิ้นว่าพ่อแม่เฮ็ดให้ลูก เผ็ด หมากพริกอันนี้ อุ้ย เผ็ดพี่น้อง
แม่ยินมาบอกเด้อ
โอ้ย พอแล้ว เผ็ดแฮงพี่น้อง ไหวแล้ว ปิดไฟก่อนเด้อ แซ่บๆ เด้อซอสอันนี้ ไฮคิวพี่น้องจ้ะ คือซื้อคล้ายๆ คือกัน นมมะนาวให้ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องจ้า ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้า บ๊ายบายค่ะพี่น้อง
บ่แม่นเสียงคนน้อยกำลังมาบ่ <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ